สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการในช่วง Auto Talk นะครับทาง FM 96.5 คลื่นความคิดครับ ทุกวันอังคารนะครับเวลาตั้งแต่ 4 ทุ่มเศษๆจนถึง 5 ทุ่มนะฮะเราก็นำเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าเกี่ยวกับรถยนต์ทั่วไปก็มีนะครับพลังงานทดแทนพลังงานสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับมาพูดคุยกันบางครั้งก็มีขึ้นไปเยี่ยมเยียนอวกาศบ้างเป็นครั้งคราวนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับเรากลับมานั่งคุยกันนะฮะวันนี้ผมมีหลายเรื่องที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องที่กำลังเป็นข่าวฮือฮา ไปทั่วโลกนะฮะเนื่องจากมีสำนักข่าวต่างๆรายงานเรื่องของรถยนต์ของ Toyota ที่ใช้พลังงานไฮโดรเจนแต่ว่าเป็นการเอาเครื่องยนต์สันดาปมาแปลงเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ไฮโดรเจนนะครับก็ยังเป็นสันดาปอยู่แต่เอาไฮโดรเจนใส่เข้าไปจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราก็ลองมาดูภาพรวมกันนะฮะของการใช้งานไฮโดรเจน ซึ่งคำถามที่น่าสนใจในวันนี้ที่ผมจะถามก็คือว่าเอ๊ะไฮโดรเจนเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นพลังงานสะอาดจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมีคำตอบกันก่อนจะไปเรื่องเนื้อหาสาระครับช่องทางการติดต่อสื่อสารของเราครับถ้าใครใช้ Twitter นะครับก็สามารถที่จะเข้าไป search ใน Twitter หา คำว่า @ ดร.เอกรินก็คือเป็นตัว A กลมๆนะครับแล้วก็ DREKARIN ติดกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปกดติดตามอะไรยังไงได้นะครับสำหรับ Facebook นะฮะเราก็มีช่องของFacebook เข้าไป search หาคำว่า Auto Talk FM 96.5 นะครับก็จะสามารถที่จะเข้าไปติดต่อ ข่าวสารติดตามข้อมูลต่างๆที่ผมเอามาลงไว้ให้เรื่อยๆได้นะครับแล้วก็แน่นอนเรามีช่องทางอื่นๆนะเช่นช่องทาง TikTok ก็เป็น @ เอกริน V นะ EKARINV และ YouTube Channel ครับก็เป็นช่องทางที่ผมทำคลิปทำให้ความรู้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงการเอาคลิปต่างๆที่บางทีเราจัดรายการแล้วเรามองไม่เห็นภาพเนี่ยผมก็เอาภาพไป insert ที่หลังแล้วก็เอามาถ้ามีเวลาทำก็จะเอาไป insert ให้แล้วก็เอาไปอัปโหลดลงใน YouTube Channel ของผมเองนะครับชื่อช่อง Tech Auto Talk นะฮะ search หาคำว่า Tech TECH นะฮะ Tech เนี่ยแหละครับแล้วก็ Auto Talk AUTOTALK นะฮะ Tech Auto Talk เนี่ยติดกันเลยนะครับท่านก็จะเจอ Channel ที่ผมเอา ข้อมูลข่าวสารต่างๆไปลงไว้ให้นะครับ เอาละวันนี้ เนื้อหาสาระเยอะมากนะครับก็พยายามจะค่อยๆคุยให้ฟังผมขออนุญาตเริ่มจากอัปเดตยอดขายรถยนต์ปี 2565 ถึงเดือนกันยายนนะครับจากมกราคมถึงเดือนกันยายนปี 2565 เนี่ย ตอนนี้ภาพรวมตลาดเราเป็นยังไงกันบ้างนะฮะลองมาดูผมได้ข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจมานะครับ รถยนต์ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยยังคงเป็น Toyota นะครับนะฮะก็ ตอนนี้ยอดขาย Toyota ไปแล้ว 208,619 คันในปีนี้นะครับก็บวกขึ้น 25.2% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับส่วน Isuzu นะครับก็มาเป็นอันดับ2นะฮะขนาดขายเฉพาะรถกระบะนะ 163,627 คันอันนี้ก็บวกมา 24.4% ทีเดียวนะครับก็แสดงว่าเศรษฐกิจเริ่มกลับมาประชาชน ก็เริ่มหันกลับมาซื้อรถใหม่กันว่างั้นเถอะ นะครับส่วน Honda นะครับตามมาเป็นอันดับ3นะฮะสำหรับการขายรถยนต์ยอดขายอยู่ที่ 61,281 คันนะครับก็ติดลบไปนิดหน่อยนะครับ 0.1% คือแทบจะแหมเขาเรียกว่าประคองยอดขายเท่าๆกับปีที่แล้วไว้ได้นะครับส่วน Mitsubishi นี่โอ้ขึ้นมาแรงนะครับอาจจะเป็นเพราะรถยนต์รุ่นใหม่หลายรุ่นของ Mitsubishi ออกมานี่ก็โดนตาโดนใจนะครับยอดขายมกราคมถึงกันยายน 65 เนี่ย Mitsubishi ขายไปแล้ว 39,310 คันนะบวกมา 19.4% นะครับส่วนอันดับถัดมานะครับอันดับ5ครับเป็น Ford นะมอเตอร์นะครับขายไปแล้ว 28,226 คันอันนี้ก็บวกมา 25% นะสังเกตนะครับว่าแทบจะทุกแบรนด์เลยเนี่ยสามารถบวกขึ้นมาในหลัก2หลักเนี่ย10 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่มา5อันดับแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่า บวกไปแล้วบวกแบบเกิน2หลักเนี่ยไป4บริษัทก็คือ Toyota Isuzu Mitsubishi Ford นะครับส่วน Honda นี่ maintain ระดับ การขายที่เท่าเดิมนะฮะถัดมาครับอันดับที่6นะครับอันดับที่6เป็น Mazda ครับโอ้นะฮะก็ยอดขายบวกมา 8.4% อยู่ที่ 27,995 คันนะครับส่วน MG เป็นอันดับที่7ครับนะ 20,713 คันนะอันนี้ตกลงมาจากปีที่แล้วเล็กน้อยนะฮะลบไป 2.6% ในขณะที่บริษัทที่น่าเป็นห่วงคือ Nissan ครับ Nissan นี่ยอดขายตกลงไปถึง 18.4% นะครับอาจจะเป็นเพราะรถรุ่นใหม่ออกมาไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่แล้วก็ยอดขายรถที่เปิดออกมาสู่ตลาดนะไม่ค่อยบูมนะครับยอดขายอยู่ที่ 1,481 คันเท่านั้นนะครับแล้วก็อันดับถัดมานะครับคือ Suzuki ครับ Suzuki 15,505 คันอันนี้ก็บวกมา 5.2% นะครับและอันดับสุดท้ายยังไม่มีการเติบโตเพราะว่าเขาเพิ่งขายได้ไม่นานนะครับ Great Wall Motor นะครับทะลุขึ้นมาที่ 8,094 คันซึ่งก็เป็นทั้งรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็รถยนต์ Plug-in Hybrid นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมของตลาดรถยนต์ในปี 2565 ในช่วงเดือนมกราคมถึงกันยายน Toyota ยังครองอันดับหนึ่ง เหมือนเดิมครับนะก็ตามมาด้วย Isuzu Honda Mitsubishi Ford Mazda MG Nissan Suzuki และ Great Wall เริ่มมาติดแล้วนะครับปีหน้าผมเชื่อว่าเราจะเริ่มมีแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้า จากจีนเข้ามาติดในชาร์ตนะ top 10 กันมากขึ้นนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยก็มี MG นะก็ติดแล้วนะครับมี Great Wall เข้ามาติดแล้ว BYD เพิ่งเปิดตัวกันไปนะครับก็คิดว่าปีหน้าน่าจะ ทำตัวเลขขึ้นมาได้น่าสนใจนะครับเอาละครับนี่คือภาพรวมๆของตลาดรถยนต์ในประเทศไทย คราวนี้วันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของ Toyota นะเนื่องจากว่า Toyota เนี่ยมีการพาสื่อ ไปดูนวัตกรรมใหม่ของเขาจริงๆก็ผมเคยเอามาคุยในรายการไปพักใหญ่แล้วล่ะเรื่องของการที่ Toyota พยายาม พัฒนารถยนต์ที่ใช้ไฮโดรเจน แต่ไม่ได้พัฒนาเรื่องการใช้ไฮโดรเจน fuel cell อย่างเดียวนะครับ เขาพัฒนาไฮโดรเจนที่เอามาใช้กับเครื่องยนต์สันดาปด้วย เพราะผมเคยคุยให้ฟังแล้วไงว่า Toyota เนี่ยเป็นบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่ แล้วก็มี supply chain กระจายอยู่ทั่วโลกนะครับ เขามี part ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยจำนวนมากเลยทั่วโลก แล้วการที่จะเปลี่ยนตัวเองมาผลิตรถยนต์ที่เป็นไฟฟ้านั้นเนี่ย ก็หมายความว่า part เป็น ร้อยๆพันๆ part ที่ใช้ประกอบเป็นเครื่องยนต์เนี่ย supply chain นี้จะหายไปจาก องค์ประกอบของ Toyota เลยซึ่งหมายความว่าบริษัทเหล่านี้ก็เป็นบริษัทลูกของ Toyota เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็เป็นบริษัทร่วมทุนนะที่ Toyota เข้ามาร่วมนะครับ และยังมีบริษัทลูกอื่นๆหรือบริษัทที่เป็น partner ของ Toyota อีกจำนวนมากนะที่ผลิต part ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์สันดาป เพราะฉะนั้น Toyota เองเนี่ย ต้องบอกว่า พยายามคิดทุกวิถีทางทำยังไงถึงจะยังให้ supply chain เหล่านี้ของเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ล่มสลายไปกับการเปลี่ยนแปลง ไปใช้รถยนต์ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ Toyota ทำเนี่ยเขากระจายออกเป็น2ทาง ทางหนึ่งคือ Toyota ไป พัฒนารถยนต์พลังงานไฮโดรเจนที่ใช้ fuel cell ก็คือใช้เซลล์เชื้อเพลิง เอาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเซลล์เชื้อเพลิงมันคืออะไรกันแน่จะเจาะลึกให้ฟังเลยนะครับแล้วก็ไอตัวเนี้ยก็ใช้ไฮโดรเจนเหมือนกันนะครับเป็น ล่าสุดที่ก็ทำเป็นต้นแบบออกมาเป็น Toyota Cross H2 นะครับก็เป็น เหมือน Toyota Cross นี่แหละแต่ใช้ไฮโดรเจนเข้าไปสันดาปนะฮะก็คือกำลังบอกว่า Toyota เนี่ยแตกลายการใช้ไฮโดรเจนเป็น2แนวแนวหนึ่งคือไม่ใช้ระบบสันดาปและไปใช้ fuel cell นะเซลล์เชื้อเพลิงแล้วก็ผลิตไฟฟ้าออกมาเลยนะครับแล้วก็เอามาใช้กับการขับเคลื่อนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าในขณะที่อีกแบบหนึ่งคือการเอาไฮโดรเจนเหมือนกันครับแต่เอามาสันดาปในเครื่องยนต์สันดาป ที่เขาเรียกว่า 90% เนี่ยยังคงใช้ part ของเครื่องยนต์สันดาปเดิมของ Toyota ได้อยู่ในขณะที่อีก 10% เนี่ยเป็นเทคโนโลยีของ part ที่จะต้องเสริมเติมแต่งเข้าไปในเครื่องยนต์เก่าเพื่อให้มันกลายมาเป็นเครื่องยนต์สันดาปไฮโดรเจนนะครับเพราะฉะนั้น 90% ยังใช้ spare part เดิมหรือใช้ supply chain เดิมอีก 10% modify มี part ใหม่อะไรใส่เข้าไปนี่คือ2ทางที่ Toyota ดำเนินการอยู่ ซึ่งก็ ต้องบอกว่า Toyota เนี่ยก็พัฒนาไอ้เครื่องยนต์ไฮโดรเจนทั้ง2แบบคือทั้งเป็น fuel cell เนี่ยก็ มิไรหรือมิเรอิอะไรที่เราทราบกันมาเนี่ยนะ Toyota ที่จริงไม่ใช่ Toyota เจ้าเดียวหรอกของญี่ปุ่นก็มี Honda ด้วยนะครับ Honda ก็มีการพัฒนารถยนต์ fuel cell มาพักใหญ่แล้วนะก็ผลิตออกมาขายแล้วด้วยนะครับแล้วก็ Toyota เองก็ ผลิต generation ที่2ออกมาแล้วนะคือ Toyota Mirai เนี่ยหรือ Mirai เนี่ยก็ออกมาขายเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ผมว่าหน้าตาสวยด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะเอาภาพเอาอะไรมา insert ให้ดูนะครับใครอยากจะติดตามเห็นภาพด้วยก็ไปที่Tech Auto Talk ทาง YouTube นะครับ TechAutoTalk นะครับไปที่ Tech Auto Talk ได้นะครับ ก็ ไปกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้นะฮะหลังจากที่ ผม จัดรายการเสร็จเนี่ยพยายามจะหารูปหาอะไรไปเสริมใส่ไว้ให้ที่นั่นด้วยนะครับ เอาละครับกลับมาที่แนวทางการพัฒนาของ Toyota ตอนนี้ Toyota เริ่ม เปิดตัวรถยนต์ที่เป็นต้นแบบ เขาเรียกว่า Corolla Cross ไอตัว Toyota Cross H2 เนี่ยคือใช้พลังงานไฮโดรเจนไปสันดาปเนี่ย แล้วก็เชิญสื่อมวลชนไทยหลายเจ้าเลยนะครับไปดูทั้ง2เทคโนโลยีเขาเลยคือไปดูทั้งที่เป็นมิไรก็รถที่ใช้ fuel cell ไฮโดรเจน fuel cell ซึ่งเปิดตัวมาสักพักใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ไอตัวเนี้ยล่าสุดที่เพิ่งไปเปิดตัวกันมายังคงเป็นต้นแบบอยู่เนี่ยนะก็สตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วก็มีไอน้ำพ่นออกมาจากปลายท่อไอเสียด้วยนะครับแต่ตัวเครื่องยนต์ก็ ยังคงมีการสันดาปดูดอัดระเบิดคายเหมือนเดิมนะฮะมีลูกสูบมีอะไรเหมือนรถยนต์สันดาปทั่วไปแหละแต่ว่าเขาบอกว่า ไอ้เจ้าเครื่องยนต์ไฮโดรเจนตัวนี้จะ ไม่มีมลพิษนะก็มีไอน้ำพ่นออกมาทางปลายปล่องแล้วก็ ที่สำคัญคือเขาบอกว่าการเติมไฮโดรเจนของเขาเนี่ย เขาพัฒนาไปถึงขนาดที่ว่ามันจะลดการ เติมไฮโดรเจนเข้าแท้งของเขาซึ่งมีอยู่2แท้งใหญ่ๆ2ถังเนี่ยนะจาก5นาทีเนี่ยให้เหลือ 1.3 นาทีอันนี้ คือจุดที่ Toyota คิดว่ามันคือจุดเด่นนะครับ Toyota เนี่ยอาจจะมองกลับมาที่เมืองไทยนะครับว่าตอนนี้รถยนต์ไฮโดรเจนเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเข้ามาทำตลาดไหมนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับ Toyota เองก็พยายามคิดว่าตัวเองเป็น leader ในวงการรถยนต์แหละการขยับขับเคลื่อนนะเอาเทคโนโลยีอะไรมาใช้เนี่ยมันจะเป็นเทคโนโลยี leader ว่างั้นเถอะนะครับเขาก็มองเรื่องของรถยนต์ไฮโดรเจนในอนาคตว่าถ้า Toyota เอามาขายในเมืองไทยเนี่ย ตลาดเมืองไทยน่าจะยอมรับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีสถานีเติมไฮโดรเจน ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในอนาคตนะอันนี้คือสิ่งที่ Toyota คาดหวังนะครับ แต่ว่าผมก็มีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงแล้วใครล่ะจะเป็นคนทำโครงสร้างพื้นฐาน ปั๊มไฮโดรเจนเหล่านี้ อย่างในเกาหลีเนี่ยผมมีโอกาสคุยกับ บริษัทเกาหลีนะฮุนไดโรเทมที่เขาทำรถไฟพลังงานไฮโดรเจนเนี่ยในเกาหลีนี่ก็มีการติดตั้งปั๊มไฮโดรเจนกระจายอยู่ในประเทศของเขาอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าก็ใช้สำหรับ ภารกิจเฉพาะนะเช่นเรื่องโลจิสติกเรื่องอะไรต่างๆเรื่องของรถยนต์ก็มีบ้างแต่ว่ายังไม่มากเท่าปั๊มน้ำมันหรอกนะครับหรือยังไม่มากเท่า charging station หรอกนะครับแต่ว่าก็มีบ้าง แต่สำหรับเมืองไทยเราเนี่ยลองถามในใจนะครับว่าถ้า Toyota เอารถยนต์ไฮโดรเจนมาขาย ใครจะเป็นคนทำโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับไฮโดรเจน หลายๆคนก็อาจจะไปมองที่ปตท.ไหม เชลไหม บางจากหรือว่า Toyota จะทำเองครับ อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับและ ใครจะเป็นคนลงทุนในการปูพรมทำตัวโครงสร้างพื้นฐานไฮโดรเจนทั้งประเทศ มูลค่าเท่าไหร่ แล้วราคาขายของไฮโดรเจนจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้ตั้งคำถามไว้ก่อนนะครับ ผมดูข่าวจากข่าวที่มีสื่อหลายสื่อไป ต่างประเทศไปประเทศญี่ปุ่นไปเยี่ยมชมโรงงาน Toyota ไปดูรถไฟฟ้าพลังงานไฮโดรเจนมิไรมิเรอิของ Toyota เนี่ย แล้วก็ไปดูไอ้รถยนต์สันดาปพลังงานไฮโดรเจนของ Toyota เนี่ยทุกคนกลับมาก็จะพูดคล้ายๆกันเหมือนกันเหมือนเป็นข่าวที่ทางเป็น press release ของทางนู้นเนี่ยก็ให้มาคำพูดของเขาคือบอกว่าเทคโนโลยีไฮโดรเจนเนี่ย สามารถพัฒนากระจายได้รวดเร็วแล้วก็ง่ายกว่ารถยนต์ไฟฟ้า เนื่องจากใช้พลังงานสะอาดในการผลิตได้ บวกกับพลังงานธรรมชาติในประเทศไทยอาจจะตอบรับไฮโดรเจนได้ดีกว่านี่คือคำพูดที่ผมเห็นหลายๆสื่อเอาคำพูดนี้มาเผยแพร่ตามสื่อต่างๆกันสำหรับคนที่ไปเยี่ยมชมที่ประเทศญี่ปุ่นนะ แต่ผมเองในฐานะเป็นนักวิชาการเป็นวิศวกรเนี่ยก็มีคำถามคำโตๆเหมือนกัน ว่าไอ้คำว่าพลังงานสะอาดที่ใช้ผลิตเนี่ย มันคือพลังงานอะไรครับ นะแล้วพลังงานที่ว่านี้ มันมีต้นทุนการผลิตไฟฟ้าที่จะเอามาใช้ในกระบวนการผลิตไฮโดรเจนเนี่ย มากน้อยแค่ไหนณวันนี้นะ แถมต้องเอาพลังงานไฟฟ้าที่สร้างมาสร้างไฮโดรเจนแล้ว แปลงไฮโดรเจนกลับมาเป็นไฟฟ้าอีกมันมีกระบวนการ convert หรือเปลี่ยนแปลงกันไปกันมาเนี่ยมันมีความสูญเสียมากน้อยแค่ไหน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ แต่คนที่ไปดูเทคโนโลยีมาเนี่ยเขาก็คงมีความหวังลึกๆแหละตัวผมเองก็มีความหวังลึกๆว่าสุดท้ายไฮโดรเจนเนี่ย มันจะเป็นพลังงานที่สะอาดจริงๆ แต่คำถามทุกวันนี้เนี่ย ผมอยาก ถามท่านผู้ฟังที่ฟังกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยรู้ไหมครับว่าจริงๆไฮโดรเจนเนี่ย มันมีที่มาที่ไปกระบวนการผลิตอย่างไรบ้าง ในโลกปัจจุบันนะเอาแบบปีนี้เลยนะเนี่ยณวันปี 2022 เนี่ย นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ย เรามารู้จักชนิดของไฮโดรเจนกันก่อนดีกว่านะครับ ไฮโดรเจนเนี่ย เราอาจจะพูดถึง ไฮโดรเจนสีต่างๆถ้าเป็นภาษาฝรั่งเขาก็จะมีพูดถึงคำว่า Gray Hydrogen Brown Hydrogen Blue Hydrogen รวมถึง Green Hydrogen นะครับ มีอยู่4ตัวประมาณนี้ซึ่งไอ้คำว่า Green Hydrogen เนี่ยคือสิ่งที่ Toyota คาดหวังว่าอนาคต นะมันจะกลายมาเป็นแหล่งผลิตไฮโดรเจนที่สะอาดปราศจากมลพิษจริงๆ คือเอาพลังงานทดแทนเอาพลังงานอะไรต่างๆที่ได้จากธรรมชาติเนี่ยมาผลิตเป็นไฮโดรเจนแล้วไฮโดรเจนตัวนั้นมาใช้ ขับเคลื่อนรถยนต์นะครับแน่นอนถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ย มันคือพลังงานสะอาดที่แท้จริง แต่มันคืออนาคตนะ เอาละกลับมาดูชนิดของไฮโดรเจนเอาแบบ fact ณปัจจุบันนี้กันก่อนนะครับ คือไฮโดรเจนเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นหลักๆจริงๆได้3ตัวนะถ้าเราจะมองเอาแบบมาจากก๊าซก่อนนะหรือจากพลังงานทดแทนก่อนเนี่ยนะก็จะมี gray hydrogen นะฮะก็คือเอา ก๊าซธรรมชาติเนี่ยเอามา แปลง กระจายคือ แยกไฮโดรเจนอะตอม แยกก๊าซไฮโดรเจนออกมาจากแก๊สธรรมชาติและ ส่วนที่เหลือของก๊าซธรรมชาติที่ก็ปลดปล่อยทิ้งไปก็จะมีคาร์บอนปลดปล่อยออกไปสู่ชั้นบรรยากาศด้วยนะครับจากกระบวนการนี้เขาเรียก grey hydrogen ส่วน blue hydrogen นั้นดีขึ้นมาอีกนิดนึง ก็คือเอาแก๊สธรรมชาติเข้ามาเหมือนเดิมนะครับนะเอามาแยกไฮโดรเจนออกมาแล้วก็ส่วนคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากกระบวนการผลิตเนี่ยเขาก็อัดลงไปใต้ดินเอาไปเก็บเขาเรียกว่า carbon capture นะครับ ส่วน green hydrogen นั้นนะอันนี้คือ blue นะ blue นี่คือมีคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกันแต่ว่าเอาทำท่อทะลุลงไปใต้ดินแล้วก็ไปอัดอยู่ในกระเปาะใต้ดินนะกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ไม่ให้ออกสู่ชั้นบรรยากาศอันนี้เขาเรียก blue hydrogen ส่วนกระบวนการอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า green hydrogen นั่นก็คือการแยกน้ำด้วยไฟฟ้านะครับนะการกระบวนการแยกน้ำด้วยไฟฟ้าซึ่งเดี๋ยวอาจจะเจาะลึกให้ทราบแต่ละกระบวนการนะครับโดยการเอาพลังงานสีเขียวก็คือพลังงานที่เป็นพลังงานทดแทนทั้งหลายพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์หรือแม้แต่พลังงานจากความร้อนใต้พิภพหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอามาใช้ผลิตไฟฟ้า แล้วเอาพลังงานไฟฟ้าเหล่านั้น ไปแยก น้ำออกมาเป็นไฮโดรเจนกับออกซิเจน นะครับซึ่งกระบวนการนี้จะไม่มีมลพิษเพราะว่าอะไรครับเพราะมันมาจากน้ำครับเอาน้ำมาเสร็จแล้วเอาอิเล็กโทรดแช่เอาไฟฟ้า ป้อนเข้าไปมันก็จะเกิดการแยกตัวของน้ำซึ่งมันเป็น H2O ใช่ไหมไฮโดรเจน2อะตอมออกซิเจน1อะตอมเนี่ยออกมาเป็นออกซิเจนกับไฮโดรเจนนะฮะก็สุดท้ายเราก็จะก๊าซไฮโดรเจนกับก๊าซออกซิเจนออกมาซึ่งก็ไม่เป็นมลพิษ แต่ว่ากระบวนการนี้เนี่ยก็ยังต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ ที่จะเป็นจริงได้ในทาง commercial scale คือที่จะผลิตไฮโดรเจนออกมาขายด้วยลักษณะแบบนี้เนี่ยผมว่าใช้เวลาอีกพักใหญ่เลยทีเดียวอย่างน้อยก็5ปี7ปีประมาณนั้นนะครับนะอันนี้คือภาพรวมๆก่อน ถ้าใครดู สเกลให้เห็นภาพเนี่ยทาง วิศวกรเนี่ยเขาคิดมาแล้วว่า ปีไหน มันน่าจะเป็นปีที่เริ่มมี Blue Hydrogen นะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ เรากำลังเริ่มเข้าสู่เฟสแรกๆของ Blue Hydrogen ในอดีตที่ผ่านมา การผลิตไฮโดรเจนนั้นเป็น Gray Hydrogen ทั้งหมดคือผลิตแล้วมีมลพิษคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาด้วยนะครับผลิตไฮโดรเจนได้ไฮโดรเจนด้วยแล้วก็ได้คาร์บอนไดออกไซด์ปลดปล่อยมาด้วย ในขณะที่ Blue Hydrogen คือผลิตจากแก๊สธรรมชาติได้ไฮโดรเจนออกมาแต่คาร์บอนเนี่ยเอาไป capture ก็คืออัดลงไปใต้ดินเก็บไว้ไม่ให้มันลอยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศนะครับน่าจะเกิดขึ้น หลังเนี่ยช่วงตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะจะเริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆก็เรียก Blue Hydrogen นะส่วน Green Hydrogen เขาบอกว่ามันจะเริ่ม มีราคาที่จับต้องได้ เป็นจริงนะฮะที่สามารถเอามาผลิตใน commercial เพื่อใช้กับรถยนต์ได้เนี่ย หลังจากปี 2030 ไปแล้วนะอันนี้เป็นภาพรวมๆก่อนนะครับคราวนี้หลายคนอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะ แล้วก๊าซธรรมชาติที่ผมพูดถึงว่า เอ๊ะกระบวนการผลิตไฮโดรเจนที่เอาแก๊สธรรมชาติมาแยกออกมาเป็นไฮโดรเจนแล้วมีคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยเนี่ยเอ๊ะตกลงก๊าซธรรมชาติเนี่ยมัน ประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรบ้าง อันนี้น่าสนใจนะครับ ถ้าเรามาดูองค์ประกอบของก๊าซธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ยก๊าซธรรมชาติประกอบด้วยมีเทน อีเทน โพรเพน บิวเทน คาร์บอนไดออกไซด์ ออกซิเจน ไนโตรเจน ไฮโดรเจนซัลไฟด์ แล้วก็แก๊สอื่นๆเยอะแยะไปหมดทั้งอาร์กอนฮีเลียมอะไรต่างๆนะครับ ก็พวกนั้นก็เล็กน้อยแต่ว่าไอ้ตัวที่หลักๆจริงๆเนี่ยคือมีเทนครับ นะส่วนอีเทนโพรเพนบิวเทนเนี่ยมันนิดๆหน่อยๆไม่เยอะหรอกตัวที่หลักๆจริงๆคือมีเทน ซึ่งสูตรทางเคมีของก๊าซมีเทนเนี่ยคือ CH4 ก็คือประกอบด้วยคาร์บอน 1 อะตอมและไฮโดรเจน 4 อะตอมนะครับ CH4 เพราะฉะนั้นการที่เราจะผลิตไฮโดรเจนจาก ก๊าซธรรมชาติได้มันก็คือการแยกคาร์บอนออกมาจากไฮโดรเจนนะเดิมมันประกบกันอยู่ CH4 C ก็คือคาร์บอน H ก็คือไฮโดรเจน พอเราแยก C ออกมามันก็ต้องปล่อย C ออกไปด้วยแล้วเราเอาไฮโดรเจนที่มีแยกออกมาแล้วเนี่ยเอาไปใช้อัดใส่ถังก็เป็นก๊าซไฮโดรเจนที่ออกมาขายในเชิงพาณิชย์ นี่คือองค์ประกอบของก๊าซธรรมชาติ และเมื่อเราแยกไฮโดรเจนออกมาก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาด้วย เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่เริ่มเห็นภาพแล้วฮะว่าวิธีการผลิตไฮโดรเจนจากก๊าซธรรมชาตินั้นทำอย่างไรเดี๋ยวช่วงที่2เรามาคุยกันต่อยาวๆครับพักสักครู่เดียวครับ